ไปลูกมา อันนี้ก็มาถ่าย เอ้าใครจะถ่ายรูปอ่ะ อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอากล้องใครกล้องใครเดี๋ยวเรายืนนี่
เข้าเฟรมเลยครับผมร้อนไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้วครับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนค่อยถ่ายทีหลังนะ
เงียบจังเลยวะ โอเค เออถ่ายสองคนแม่ลูกไป
เธอพอแล้วถ่ายรูปเดี่ยวเป็นภาพนิ่งนะ
ภาพนิ่งเขามีถ่ายอยู่แล้วไง